เย้แล้วครับแม่บ้านกำลังจะจมน้ำแล้วโอ้ยแม่กำลังหาทางหนีอยู่แค่เราตอนนี้นะแต่แต่ตายแล้วทุกคนระวังตัวด้วยนะน้ำกำลังจะท่วมขึ้นมาแล้วเนี่ยเฮ้ยแล้ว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 พวกเราจะหนีไปทางไหนดีล่ะเนี่ยผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันเลยครับพี่โอ้ยดูสิน้ำขึ้นมาเต็มเลยตายแล้วพวกเราจะต้องตายแน่ๆนอนเลยโอ้โหอย่าเพิ่งตกใจน้ำชาพวกเราจะต้องรอดแน่นอนโอ้ยมันจะรอดไหมเนี่ยน้ำมาขนาดเนี้ย <laughs> เฮ้ยแต่จะตายแล้วทุกคนหนีแล้วเดาเข้าเอือก
สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกๆคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง N N B Club ค่ะวันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox อีกเช่นเคย
เอาละค่ะสำหรับวันนี้พี่นุ้ยก็จะพาน้องๆมานี่เลยนะคะเล่น map สนุกๆอีก map หนึ่งนั่นเองภายใน map นี้นะคะเขาจะมีเกาะสี่เหลี่ยมให้กับเรานะคะให้เราทำการเอาชีวิตรอดนั่นเองนะคะ ลักษณะของเกาะเนี่ยจะคล้ายๆกับลูกเต๋าบ้านเราหรือว่า ของเล่นคิวบิกที่น้องๆเคยเล่นนั่นเองนะคะเอาล่ะภายใน map เขาจะ random ให้เพื่อนของเราหนึ่งคนเนี่ยเป็น UFO นั่นเองซึ่งสามารถบังคับเกาะแห่งนี้ได้แล้วมันสามารถหมุนเกาะแห่งนี้เนี่ยทำให้เราเนี่ยตกจากเกาะตายนั่นเองเราจะต้องทำการหนีให้ได้นั่นเองนะคะโอ้โหมาถึงเรียบร้อยแล้ว <laughs> รีบหนีเร็วๆเข้าสิพวกเธอสองแม่ลูกน่ะเกาะมันหมุนแล้วนะเนี่ยใช่แล้วค่ะใช่แล้วค่ะมาทางนี้ตามหนูมาทางนี้เลยนะคะโอ้โหรู้สึกว่าเกาะกำลังจะหมุนไปด้านนี้นะคะเนี่ยด้านซ้ายนะคะงั้นเราก็นี่เลยวิ่งมาทางขวาเลยอุ้ยไม่สิไม่สิมันกำลังจะหมุนมาทางนี้นี่นะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงั้นเราก็ต้องเปลี่ยนทิศทางแล้วค่ะเอาเรามามุมนี้กันดีกว่าเดี๋ยวขออยู่มุมนี้ก่อนนะคะตรงกลางก่อนเพราะรู้สึกว่ามันอาจจะหมุนไปทุกทิศได้นั่นไงว่าแล้วว่าแล้วมันกำลังจะหมุนลงไปด้านล่าง <laughs> ฉันยังทันอยู่นะฉันยังทันอยู่นะเนี่ยผมว่าผมเริ่มเมาทะเลแล้วนะครับเนี่ยฉันว่าเธอคงต้องถอนแล้วล่ะโอ้โหมันไม่ใช่เมาเหล้านะมันเมาทะเล <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสิมันหมุนมาอีกแล้วน้องๆระวังกันด้วยล่ะเอาล่ะตอนนี้เราก็ขอยืนอยู่ตรงกลางก่อนนะคะไม่รู้ว่าจะไปทางไหนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูขอดูหน่อยสิ <laughs> เฮ้ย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 ระวังด้วยทุกคนมาทางนี้เร็วๆเข้าเอมิลี่โอ้โหนั่นนั่นนั่นน้องเราไต่ไปด้านนั้นได้ยังไงกันนะ <laughs> เฮ้ยอ๋อตรงไต่ใสๆนี่เองนะคะเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิมันหมุนมาทางนี้แล้วเหรอเนี่ยอุ้ยตายตายตายแล้วตายแล้วตายแล้วฉันจะรอดไหมเนี่ยฉันจะรอดไหมเฮ้ยเอาละเอาละงั้นก็ขอยืนอยู่มุมนี้ก่อนแล้วกันนะคะเพราะรู้สึกว่าอ่าตัวเจ้าเกาะนี้ยังหมุนช้าอยู่นั่นเองเราก็ยังได้อยู่นะคะเอาละเอาละมาเลยมาเลยฉันยังพร้อมอยู่เลยนะเนี่ยเอาหมุนมาทางนี้เหรอเนี่ยอุ้ยเดี๋ยวเราขอเข้าไปด้านในก่อนถ้างั้นนะ <laughs> ขึ้นมาเร็วๆเข้าทุกคนมันเริ่มเอียงแล้วเอาเอาเอียงมาทางนี้เหรอเนี่ยเอาละงั้นก็วิ่งขึ้นมาด้านนี้กันเลยนะคะมาเลยมาเลยทุกคนเร็วๆเข้าเอาน้องเราจมลงไปได้ไงกับน้ำชาน่ะ <laughs> เอามันทะลุเข้ามาในนี้ได้เหรออุ้ยเอาไปไหนแล้วนะเมื่อกี้เฮ้ยเฮ้ยหาทางออกก่อนดีกว่าไหมเฮ้ยตายแล้วตายแล้วเรากำลังจะตกลงไปแล้วนะคะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสิเดี๋ยวโอ้โหกระโดดช้ามากเลยอืดอืด <laughs> ขึ้นมาได้แล้วทุกคนระวังด้วยเฮ้ยตายแล้วทางตันหรือเปล่าเนี่ยแต่ตายแน่นอนเลยฉันตายตายตายฉันไม่ตายตอนไหนล่ะตายตอนนี้ล่ะ <laughs> เฮ้ยมันออกไม่ได้อะตายแล้วตายแล้วตายแล้วโอ้โหมีตังค์ด้วยฉันฉัน <laughs> ไม่ขอเก็บแล้วกันนะตอนนี้น่ะเฮ้ยเอาชีวิตรอดก่อนนะคะถ้าแม่เก็บตังค์นี่ผมไม่รู้จะพูดคำไหนแล้วนะครับเนี่ยหูยฉันก็รู้อยู่นะเคโรนี่เวลานี้เวลาตายนะเนี่ยหูยใครจะไปห่วงเก็บตังค์แล้ว <laughs> เฮ้ยเฮ้ยตายแล้วทำไมมันหมุนเร็วขึ้นแล้วเนี่ยพี่ครับหนีเร็วๆเข้าครับโอ้ยตอนนี้มันหมุนเร็วขึ้นกว่าเดิมแล้วครับเนี่ยอุ้ยตายแน่นอนเลยฉันตอนนี้ <laughs> กระโดดก่อนนะคะฮึบอุ้ยไม่เอือกหูยไม่นะตายเลยอะอุ้ยมันหมุนเร็วขึ้นกว่าเดิมเลยนะคะเนี่ยดูสิเฮ้ยโหดมากๆเลยอ่ะ <laughs> ภายในแมปนี้นะคะเขาสามารถให้เราเนี่ยซื้อของเพิ่มเติมได้นั่นเองนะคะถ้าน้องๆเก็บตังค์ได้ก็มาซื้อเลยมีของฟรีด้วยนะคะเอาละสำหรับตอนนี้เราก็มารอแมปใหม่กันต่อไปเลยหูยว่าแต่แมปใหม่เนี่ยจะเป็นที่ไหนกันล่ะเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวขอลุ้นก่อนก็แล้วกันนะคะภายในแมปนี้เนี่ยเขาจะมีแมปอ่าต่างๆให้กับเราเลือกเล่นด้วยนะคะแล้วก็จะสุ่มอ่าแรนดอมให้เพื่อนๆของเราหนึ่งคนเป็น UFO นั่นเองเช่นเคยค่ะเอาล่ะตอนนี้เราก็มาเลือกแมปนี้กันเลยแมปนี้น่าเล่นมากเลยนะคะมันมีหมากรุกด้วยค่ะพี่ใช่แล้วใช่แล้วผมเนี่ยชอบเล่นมากๆเลยนะครับโอ้โหมันน่าเล่นจริงๆด้วยใช่แล้วทุกคนฉันอยากเล่นมากเลยเอาล่ะมาถึงเรียบร้อยแล้วอันนี้อะไรเนี่ยเกมเศรษฐีหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวสิคล้ายมากเลยนะเนี่ยมีไพ่ด้วยเฮ้ยใช่ไหมโอ้ยไพ่นกกระจอกนั่นเองหรือเปล่าใช่ไหมที่คนจีนเขาเล่นกันนะคะ <laughs> เอาละหนีกันดีกว่าทุกคนตอนนี้น่ะอุ้ยมันเริ่มหมุนแล้วมันเริ่มหมุนแล้วอือหือนี่นี่แกจะหมุนมาทางนี้ใช่ไหมฉันรู้ฉันรู้ <laughs> งั้นเราก็มาอยู่มุมนี้กันดีกว่านะคะไว้ใจไม่ได้นะคะพี่มันหมุนมามุมนี้มันอาจจะหมุนไปอีกมุมก็ได้ใช่แล้วใช่แล้วโอ้โหเราก็นี่เลยมาอยู่ตรงจุดกึ่งกลางก่อนนะคะเพราะว่าไม่รู้ว่าจะหมุนกลับไปอีกด้านไหมนั่นไงว่าแล้ว <laughs> เริ่มหมุนกลับแล้วนะเนี่ยเอาละงั้นฉันมาขออยู่มุมนี้ก่อนก็แล้วกันแกจะหมุนไปมุมไหนอีกแล้วเนี่ยหูยเดี๋ยวขอดูมุมสูงก่อนนะคะ <laughs> มันจะได้ดูทั่วๆเฮ้ยรู้สึกว่าพวกหมากรุกนี่น่ะเป็นอุปสรรคมากเลยนี่นี่นี่เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิโอ้โหเริ่มเร็วขึ้นแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอจับทิศทางก่อน <laughs> นี่นี่นี่น้องเรากำลังจะตกแล้วนั่นน่ะเฮ้ยตายตายตายแน่นอนเลยสองคนนั่นน่ะแม่ครับพี่พิงกี้กับพี่เอมิลี่จะรอดไหมครับเนี่ยหูยแม่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะเคโลนั่นไงพี่ก็ขึ้นมาได้เรียบร้อยแล้วเอาละทุกคนมาทางนี้เลยนะเนี่ยหูย <laughs> กำลังหมุนเลยน่ะเฮ้ยเฮ้ยมันกำลังหมุนหรือมันจะจมน้ำนั่นน่ะตายตายแล้วทุกคนมันกำลังจะจมน้ำนี่นะโอ้โหนี่นี่นี่พวกเราจะไปทางไหนดีละเนี่ยตายแล้วพวกเราจะต้องไม่รอดแน่นอนเลยหนูว่าพวกเราต้องตายแน่ๆนอนเลยนะคะเนี่ยหูยทุกคนโอ้โหตายแน่นอนเลยตอนนี้หนีก่อน <laughs> ตัวใครตัวมันก่อนนะน้องๆหูยน้องเราจมน้ำลงไปเรียบร้อยแล้วเฮ้ยจะไปมุมไหนดีน่ะเฮ้ยเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิหาทางหนีก่อนนะคะอืแต่แต่ตายแล้วมันเริ่มจมแล้วมันเริ่มจมแล้วทุกคนแม่แม่แม่เราไม่รอดแน่นอนเลยครับโอ้โหเดี๋ยวสิอย่าเพิ่ง ไม่นะเดี๋ยวหาทางขึ้นก่อนฉันกำลังจะตายแล้วทุกคนโอ้โหเดี๋ยวสิเอือกโอ้โห <laughs> ตายเกลี้ยงเลยอ่ะโอ้ยโหดมากเลยโอ้โห ภัยน้ำท่วมนี่จะมีคนรอดแค่ไม่กี่คนเท่านั้นเองนะคะแต่ว่าก็ไม่มีใครรอดนั่นเอง <laughs> เอ่อจะบอกว่ามันรอดได้น้อยนั่นเองนะคะรอดยากมากเพราะถ้ามันจมลงไปแล้วเนี่ยก็ตายเกลี้ยงนั่นเองนะคะเอาละคราวนี้ก็มานี่เลยเป็นอ่า คล้ายๆว่าแลบนะคะเหมือนแลบเลยนะเนี่ยเอาล่ะใครจะได้เป็น UFO คนต่อไปโอ้โหเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวสินี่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 เราได้เป็น UFO เหรอเนี่ยโอ้โหเสร็จแน่น้องๆ <laughs> รอบนี้พี่เป็นคนบังคับเองนะโอ้โหไปอย่างรวดเร็วเลยนะคะเอ้ยมาเลยมาเลยโอ้ย
นี่นี่พี่พี่พี่บังคับเบาๆได้ไหมครับใช่แล้วใช่แล้วฉันหนีไม่ทันนะเนี่ย
โอ้ยตายทุกคน <laughs> หนีไม่ทันก็ตายแล้วนะทุกคนจมลงไปเลยจะบอกว่า UFO ของเราเนี่ยสามารถยิงปืนใส่น้องๆได้นะคะและก็สามารถหมุนให้รอบทิศทางได้ด้วยหมุนรอบๆเกาะได้นั่นเองนะคะแต่ว่าโอ้โหมีคนยิงปืนมาใส่เราเหรอเนี่ยใครใครโอ้โหบังอาจมาก <laughs> คิดจะต่อกรกับ UFO เหรอนี่นี่นี่ฉันเป็นมนุษย์ต่างดาวแล้วเนี่ยโอ้โหกำลังวิ่งหนีใหญ่เลยนะคะน้องๆของเราเอาละหมุนไปด้านนี้ดีกว่าหมุนมาทางนี้หมุนมาทางนี้รู้สึกว่าน่าจะหนีไม่ทันแน่ๆมีคนเต้นเลย <laughs> ใครเต้นนะ <laughs> เห็นชื่อไม่ชัดตัวเล็กมากเลยเอาละตายไปซะเถอะอาชีใช่ไหมเนี่ยโอ้โหไปเลยอาชีลงคนแรกเลย <laughs> เฮ้ยอาชีติดนะคะนั่นไงเดี๋ยวพี่จัดการเองนะอาชีนี่อาชีลงไปเลยลงไปเร็วๆเข้าลงไหมน่ะหลุดไหมหลุดไหมโอ้โหยังไม่เห็นนะคะเนี่ยเอาละเอาหลุดไปเรียบร้อยแล้วใครอะคราวนี้น่ะ มิ้นใช่ไหมอ่ามิ้นนะคะแล้วก็ใครอะอยู่ตรงนี้โอ้โห Overwatch <laughs> โอ้อะไร over อะไร <laughs> พี่อ่านไม่ชัดนะเอาละงั้นก็นี่เลยเหลืออีกคนสุดท้ายนะคะอ่ามามาตกไปซะดีๆดีไงนี่ไงพี่ยิงปืนใส่เลย <laughs> ตกไปเลยเอาละตกไหมเนี่ยอีกคนนึงเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยแล้วค่ะวู้ฮู้หมดยังหมดยังเอ๊ะเดี๋ยวขอหมุนดูรอบๆก่อนนะคะเวลายังเหลืออีกเยอะเลยอ่ะแม่ครับผมเห็นยังเหลือน้ำชาอีกคนนึงนะครับโอ้โหน้ำชาเธอนี่บึกบึนจริงๆเลยนะเนี่ย <laughs> เธอไปอยู่มุมไหนของที่นี่เนี่ยเดี๋ยวทำการหมุนหาก่อนนะคะโอ้โหตกลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะตกไหมเนี่ยตกไหมเนี่ยอยู่แถวไหนตายตายตายเรียบร้อยแล้ว <laughs> ตกไปเรียบร้อยแล้วนะคะวู้ฮู้ตอนนี้เราก็เป็นฝ่ายชนะแล้วนั่นเองว้าวสุดยอดไปเลยนะเนี่ย level up เลย <laughs> เอาละวู้ฮู้ตอนนี้ก็ต้องรอเวลาก่อนนะคะเพราะว่าเราจะต้องทำการเริ่มเกมใหม่นั่นเองเดี๋ยวขอรอเวลาก่อนก็แล้วกันนานมากเลยนะเนี่ย <laughs>
เมื่อกี้พี่เหวี่ยงผมสปลิวเลยนะครับเนี่ยใช่แล้วใช่แล้วพวกเราเนี่ยลอยคออยู่กลางทะเลหูยเกือบจมน้ำตายแล้วนะเนี่ยนี่พวกนายยังเบานะฉันเนี่ยโดนยิงตูดซะตูดไหมเลย
หูย <laughs> ตูดไหม้เลยน้องๆของเราเนี่ยเอาละตอนนี้ก็มานี่เลยนะคะเอ่อเลือกแมปใหม่ที่จะเล่นนั่นเอง
ฉันว่าแบบนี้น่าเล่นมากเลยนะใช่แล้วมันมีสวนหย่อมแล้วก็ของเล่นด้วย
แต่พี่ว่ามันน่ากลัวมากเลยนะถ้าเราตกลงไปตายเนี่ย <laughs> มันจะไม่น่าเล่นเลยแบบนี้เนี่ยเอาละตอนนี้ก็โหลดแมปเรียบร้อยแล้วนะคะวู้ฮู้ไปเลยหูยเอาละน้องๆเตรียมพร้อมกันหรือยังเนี่ย
เตรียมพร้อมไปตายใช่ไหมคะ
โอ้โหไม่ใช่รอดชีวิตสิ <laughs> เอาละหนีกันดีกว่านะคะอุ้ยหมุนหมุนมาทางไหนแล้วเนี่ยรู้สึกว่าจะหมุนมาด้านนี้นะคะเฮ้ยตายแล้วตายแล้วหมุนลงด้านล่างแล้วเอาละงั้นก็รีบหนีกันดีกว่าโอ้โหตายตายแล้วเราจะไหวไหมเนี่ยเฮ้ยติดติดเดี๋ยวสิมันติดโอ้โหตายจะตายแล้วทุกคนแม่แม่แม่ครับนี่นี่นี่เรากำลังจะตกเอือกไม่ต้องพูดเลยตกลงมาแล้ว <laughs> โอ้ยมันติดเมื่อกี้อะถ้าไม่ติดเนี่ยเราอาจจะรอดก็ได้นะคะแม่นี่ยังขี้โม้เหมือนเดิมเลยนะครับไม่ติดแม่ก็หนีไม่ทันเหมือนเดิมแหละโอ้ยเดี๋ยวมาดูน้องๆเราดีกว่าแล้วเอ่อจะมีคนรอดไหมเนี่ยเดี๋ยวขอดูหน่อยแล้วกันนะคะ
หนูเห็นยังเหลือคนนึงติดอยู่ด้านในนะคะใช่แล้วใช่แล้วผมก็เห็นเหมือนกันนั่นไงนั่นไงเขาอยู่ตรงนั้นนั่นเองตายแล้วเขาจะรอดไหมเนี่ยน้ำกำลังจะท่วมขึ้นมาแล้วนะโอ้ยหนูว่าไม่รอดแน่นอนเลยค่ะพี่ใช่แล้วใช่แล้วเขาจะต้องตายแน่นอนเลย
อุ้ยไม่นะไม่นะจะตายหรือเปล่าเนี่ยน้องของเราเนี่ยเอาหนีเร็วๆเข้าน้ำกำลังจะท่วมแล้ว <laughs> มันกำลังจะจมลงไปแล้วนะคะเนี่ย
ตายแล้วตายแล้วโชคดีนะโชคดีหูยนี่ฉันเป็นกำลังใจให้นายนะเนี่ยหุยเขากำลังจะจมลงไปแล้วค่ะพี่แต่จะตายแล้วตายแล้วอุ้ยอุ้ยจะจมแล้วจริงๆด้วยทุกคน
หูยจมแล้ว <laughs> จมหรือเปล่าเฮ้ยยังรอดอยู่ยังรอดอยู่เอาเลยเร็วๆเข้าหูยหายไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> หายไปตามสายน้ำเลยเฮ้ยน่าสงสารมากเลยเนี่ย
น่าสงสารเขามากเลยนะคะแม่จมน้ำตายไปต่อหน้าต่อตาเราเลยอ่ะ
โอ้ยเราช่วยเขาไม่ได้นะเสียลูก <laughs> เอาละตอนนี้ก็มารอแมปใหม่กันต่อดีกว่านะคะรู้สึกว่าแมปเมื่อกี้จะตายเกลี้ยงเลยนะเนี่ยเอาละตอนนี้เราก็มาทำการเลือกแมปใหม่กันเลยนะคะมาเลยน้องๆเร็วๆมาโหวตที่นี่กันโอ้ตรงนี้เรายังไม่เคยเล่นนะเนี่ย
ว้าวมันสวยมากเลยนะคะมีสระน้ำด้วยใช่แล้วใช่แล้วมีเครื่องเล่นมากมายเลยดูสิสวนสาธารณะที่นี่น่ะน่าเล่นมากเลยนะครับ
โอ้โหจริงๆด้วยนะเนี่ยแต่ว่าเราเนี่ยจะมัวเล่นไม่ได้นะเพราะว่าเครื่องเล่นพวกนี้น่ะมันอาจจะเป็นอุปสรรคในการหนีของเราก็ได้ดูสิขวางมากเลยนะเนี่ย <laughs> มันขวางทางวิ่งฉันมากเลยเอาละหนีกันดีกว่าน้องๆรู้สึกว่าตอนนี้เริ่มหมุนแล้วนะคะเด็กๆ <laughs> เด็กๆยังห่วงเล่นกันอยู่เลยระวังตกลงไปตายด้วยเร็วๆเข้าอุ้ยหมุนมาทางนี้เหรอเนี่ยงั้นฉันก็หนีไปด้านหน้ากันดีกว่าเอาละน้องๆหนีไปด้านหน้ากันดีกว่ารู้สึกว่าน่าจะไม่หมุนคืนแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวนะเฮ้ยเฮ้ยหมุนคืนแล้วโอ้โหเดี๋ยวสิ หนีก่อนหนีก่อนแล้วเข้าอุ้ยต้นไม้นี่ขวางมากเลยเฮ้มีเสาไฟด้วยเหรอเนี่ยอุ้ยตายตายตายแล้วตายแล้วจะไปทางไหนดีแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิอ้าวน้องเราปีนเสาไฟไปแล้ว <laughs> ระวังไฟช็อตนะพี่ไม่รับผิดชอบเลยเนี่ยเด็กๆเอาละลงมาเร็วๆเข้า
อุ้ยมีสระน้ำด้วยฉันอยากเล่นจังเลย
มันไม่ใช่เวลาเล่นนะน้ำชา
ใช่แล้วใช่แล้วหนูขอวิ่งได้ไหม
อุ้ยน้ำมันไม่จมเหรอเนี่ย <laughs> เฮ้ยนี่น้ำพลาสติกเหรอเนี่ยอุ้ยเอามาทำไมเนี่ยเดี๋ยวสิหาทางหนีก่อนนะคะตอนนี้ยังห่วงเรื่องน้ำเลยอ่ะ
แม่ครับเมื่อกี้ผมเห็นน้ำชาฉี่ใส่น้ำด้วยนะคะเป็นสีเหลืองเลย
หูยว่าแล้วเชียววิ่งไปหาน้ำทำไมเนี่ย
เคแล้วแกจะพูดความจริงทำไม
<laughs> นี่เถียงกันอยู่ได้หนีเอาชีวิตรอดก่อนได้ไหมอ่ะเฮ้ยตายแล้วหมุนมาด้านนี้แล้วนะคะเอาละทุกคนมาตรงกลางเลยเร็วๆเข้าเร็วๆเข้าเร็วๆเข้าโอ้โหแต่จะตายแล้วตายแล้ว <laughs> รอพวกเราด้วยสิเดี๋ยวดีมาเร็วๆเข้าฉันก็จะไม่ไหวแล้วนะเนี่ยอุ้ยจะไปทางไหนดีทำไมอุ้ยต้นไม้ขวางเกะกะมากเลยนะคะเร็วๆๆมุมนี้อะไรเนี่ยโอ้โหสี่เหลี่ยมอะไรเนี่ย <laughs> ก้อนอะไรเดี๋ยวสิอุ้ยจะไปทางไหนดีแล้วเนี่ยเอาเลยทุกคนทุกคนระวังด้วยเฮ้ยหมุนมาด้านนี้แล้วเหรอเดี๋ยวแป๊บเดียวขอฉันตั้งตัว <laughs> ขอฉันตั้งหลักก่อนอุ้ยไม่ไหวแล้วเดี๋ยวสิอึดอึดอื้อหือเกือบไม่ทันแล้วนะเนี่ยเฮ้ยตกลงไปไหมที่เหลือน่ะเอาละเริ่มรู้สึกว่าจะหมุนเร็วขึ้นนะคะตอนนี้เราจะต้องรีบวิ่งให้ให้ไวที่สุดเลยอุ้ยตายตายตายแล้วตายแล้วตายแล้วไปทางไหนดีเอามุมนี้แล้วกันนะคะขอเลือกมุมนี้ก็แล้วกันฮึบเร็วๆเข้าน้องๆเร็วๆเข้าเหลือสามคนสุดท้ายหรือเปล่าเนี่ยฮึบเร็วๆเร็วๆโอ้โหเหลือสี่คน <laughs> นึกว่าเหลือสามเฮ้ยเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิมาท่านไหนเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวขอตั้งหลักก่อนเฮ้ยขอดูมุมก่อนเอาล่ะงั้นก็มามุมนี้ดีกว่าอุ้ยรู้สึกว่าเริ่มสูงขึ้นแล้วนะคะเนี่ยเอาเร็วๆเร็วๆ
พี่ครับผมเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะครับเนี่ยมันเหวี่ยงเร็วมากเลยใช่แล้วใช่แล้วตอนนี้ผมเริ่มมึนหัวแล้วครับตึบตึบตึบเลย
โอ้โห <laughs> พี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันเนี่ยตาลายไปหมดแล้วไม่รู้จะไปมุมไหนนะคะเนี่ยอุ้ยเอางั้นก็มามุมนี้ก่อนดีกว่าอุ้ยน้องๆเราไปไหนหมดล่ะเอ๊ะเดี๋ยวสิเอาเอาทำไมหยุดโอ้โหหรือว่ามันจะไม่หมุนแล้วเดี๋ยวสิโอ้โหไม่นะมันหมุนเร็วกว่าเดิมอีกทุกคน <laughs> ตายตายตายฉันตายตอนนี้แหละหนีเร็วเร็วเข้าอึ๊บอีกนิดเดียวฮึบหุยติดติดติดเอือกโอ้ยหล่นลงมาเลย <laughs> ตายเลยนะเนี่ยเฮ้ยมีคนเหลือไหมอ่ะเอาล่ะเขาบอกว่าเหลือหนึ่งคนนั่นเองนะคะชนะหนึ่งคนเอาเป็นใครเนี่ยเอาล่ะเก่งมากๆเลยนะคะคนที่ชนะเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆชอบกับคลิปนี้กันหรือเปล่าคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับพี่นุ้ยด้วยนะคะสำหรับวันนี้พี่นุ้ยแล้วก็น้องๆทุกๆคนก็ต้องขอตัวลาไปแล้วล่ะค่ะอย่าลืมนะคะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งที่อยู่ข้างๆกันด้วยเวลาที่พี่นุ้ยลงคลิปใหม่ๆเนี่ยน้องๆก็จะได้ดูก่อนใครเป็นคนแรกยังไงกันล่ะเอาละสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะบ๊ายบายไปแล้วจ้าหูยนี่นี่นี่ก่อนจะไปเราก็ต้องมานี่เลยนะคะขอแมปสุดท้ายก่อนก็แล้วกัน <laughs> อุ้ยดูน้องเราสิเป็นเอ่อ UFO อยู่เลยนะคะเนี่ย
ว้าว UFO เหรอเนี่ยนี่ผมเพิ่งเคยเห็นนะครับสวัสดีสวัสดีฉันคือคนนะผมคือแมวนะครับ
โอ้โหนี่นี่ <laughs> มันไม่ใช่เวลามาทักทายกันนะเนี่ยหนีก่อนดีกว่าไหม UFO เขากำลังเหวี่ยงเราล้มแล้ว
ปิ้ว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 ไม่ต้องห่วงนะครับนี่ผมมีปืนเดี๋ยวผมจัดการยิงใส่ UFO เองครับ
โอ้โหแล้วล้มไหมล่ะนะ <laughs> ยังอยู่เหมือนเดิมเลยเฮ้ยทำการหาทางหนีก่อนทุกคนไม่งั้นน่ะได้ตกน้ำตายแน่นอนเลยเนี่ยอุ้ยแต่ตายแล้วจะไปทางไหนดีฮึบอื้อหืออ้าวหมดเวลาเรียบร้อยแล้วนะคะวู้ฮู้ตอนนี้พวกเราเป็นฝ่ายชนะแล้วทุกคนว้าวนี่นี่นี่เล่นมานี่เพิ่งรอดนะเนี่ย <laughs>